4 ข้อ 4 อย่างห้ามกินถ้าใกล้วันหวยออก นะครับผมสิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับผมนะครับจะเชื่อได้หรือไม่ก็แล้วแต่ท่านนะครับผมเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่มีหลักฐานนะครับผมแต่ว่าบอกว่าโบราณเชื่อไว้ก็คือคนเฒ่าคนแก่คนโบราณเขาว่ากันอย่างนั้น นะครับผมมันไม่มีหลักฐานมันไม่มีตัวตนมันไม่มีอะไรเลยมันไม่มีอะไรที่ชัดเจนอาจจะเป็นความคิดที่เกิดขึ้นเองนะครับผมนะครับจากคนเฒ่าคนแก่ก็ได้นะครับจากใครก็ได้จากอาจารย์ก็ได้นะนะครับผมแต่ว่า4ข้อนี้นะครับมีคนระบุเอาไว้ นะครับผมข้อแรกเลยนะครับผมสิ่งที่ห้ามกินก็คือของดำ นะครับผมท่านเชื่อหรือไม่ว่ากินของดำแล้วจะไม่มีโชคจริงเหรอ นะครับผมกินแค่กินของดำนี่นะแล้วมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลสำหรับใครบางคนที่ชอบเลขเสี่ยงนำโชค นะครับผมนะครับถ้าคนเลขชอบเลขเสี่ยงนำโชคเขาก็จะมีเคสส่วนบุคคลของเขา นะครับผมแต่ว่าหมอซันไปถามมาเขาบอกว่าของดำเป็นอะไรที่น่ากลัวนะครับแล้วมันน่ากลัวตรงไหนอะนะครับผมน่ากลัวตรงไหนเขาบอกว่าเปรียบเสมือนราหูสีของราหูสีของสีดำประตูสีดำนะผมหน้าต่างสีดำนะผมเรื่องลักษณะบ้านสีดำนะผมแต่ว่ามันก็เฮงก็มีนะสำหรับใครบางคนมันไม่ใช่สำหรับทุกคนเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องดูวันเดือนปีเกิดจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เกิดวันไหนล่ะนะแต่ว่าสำหรับสิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อของคนคนหนึ่งนะใช้คำนี้แล้วกันว่าสีดำเขาไม่เอานะผมเมื่อจะมีการเลขเสี่ยงนำโชคข้อแรกเลย คือน้ำสีดำก็ไม่กิน อาหารสีดำไข่เยี่ยวม้าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสีดำและผ่านพ้นในประตูบ้านก็ห้ามสีดำ นะผมจะไปสถานที่ใดก็ห้ามเจอสีดำอันนี้มันเป็นความเชื่อมันเป็นการเปิดดวงชะตาของใครบางคน นะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาในโชคชะตาของท่านท่านก็ต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้ดีนะว่ามันเหมาะสมมันจริงหรือเปล่านะครับแต่ข้อนี้นะผมหมอซันก็ว่ามันแหม่งๆอยู่นะ <laughs> ข้อนี้มันแหม่งๆอยู่นะแต่ว่ามันก็ถือว่าเลขเสี่ยงนำโชคใครจะรู้ล่ะ หมอซันก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมนะครับเลขเสี่ยงนำโชคใครจะรู้ล่ะนะผม นะครับอาจจะจริงก็ได้ท่านก็ลองดูสินะผมจะเผื่อจะมีโชคลาภกับเขาบ้าง นะผมเปิดดวงชะตานะของดำห้ามเด็ดขาดเขาเชื่อว่าไม่ไปไหว้ด้วยนะผมไม่ไหว้ของดำไม่ไหว้สิ่งใดก็สิ่งทั้งสิ้นนะความเชื่อของเขา นะผมแต่สิ่งเหล่านี้นะโปรดใช้วิจารณญาณข้อหนึ่งนะหมอข้อหนึ่งหมอซันเอามาจากบุคคลท่านหนึ่งนะครับผมแต่ก็เอามาหนึ่งข้อนะครับข้ออื่นเดี๋ยวหมอซันอธิบายให้ท่านฟังนะครับผมมาข้ามไป <laughs> นะผมมาดูข้อที่สอง นะครับข้อที่2นะครับผมเกี่ยวกับ พวงมาลัยแห้งนะครับผมสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อันตรายนะครับสำหรับโชคลาภนะแต่จางว่ากินเข้าไปมันเป็นอะไรไหม ถ้าความซวยไหมก็ซวยนะ ครับผมแต่ว่าซวยถึงขั้นเขาเรียกว่าโดนอาถรรพ์โดนเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานไม่ใช่ขนาดนั้น นะครับผมไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับกินนะพวงมาลัยแห้งไม่เป็นไรแน่นะครับผมหมอซันยืนยันว่าไม่เป็นไรนะไม่โดนผีเข้าไม่โดนอะไรนะครับผมแต่ว่าถ้าใครกำกับมาอันนั้นอีกเรื่องนะกำกับมาให้ เสกมาให้อันนั้นไม่เอานะแต่ถ้าอยู่ดีๆมันแห้งแล้วเอามาเผลอกินอะไรเข้าไป ไม่เป็นไรนะผมแต่ว่ามันเกิดในลักษณะที่จะไม่มีโชคไม่มีลาภ นะผมเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสัญญาณบอกกล่าวนะผมสายลายมือกระบาดท่านต้องเชื่อเรื่องสัญญาณก่อนนะ สัญญาณลางบอกเหตุเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวอาถรรพ์นะผมถึงแม้พวงมาลัยนี้แห้งแล้วไม่มีอาถรรพ์ก็จริงท่านไหว้ ถึงแม้ท่านจะไหว้เจ้าแม่นางกวักไหว้นะปู่เจ้าขาวเขียวไหว้สิ่งใดก็แล้วแต่ นะครับผมนะครับ กินเข้าไปไม่ถึงขั้นโดนอาถรรพ์แต่ว่ามันจะดวงซวย นะผมเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเหมือนกับความเปล่งปลั่งความเบิกบานให้แก่ท่านท่านได้รับเป็นสิ่งนั้นแล้วแต่พอสิ่งต่างๆมันดูดเข้าไป นะครับดูดพลังความซวยเข้าไปในพวงมาลัยอันนี้เป็นความเชื่อนะครับ นะผมดูดพลังความซวยเข้าไปในพวงมาลัยเหมือนกับท่านถวายพวงมาลัยพระ นะครับผมอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลย้ำให้ท่านฟังอยู่นะครับผมถวายพวงมาลัยพระ นะครับผมและนะครับผมพวงมาลัยตอนเปล่งปลั่งเนี่ยนะครับมันก็เกิดความเบิกบานเกิดความสุขเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินทำอะไรจับอะไรก็ได้เป็นเงินเป็นทอง นะครับแต่พอทิ้งไว้แห้งแล้วเนี่ย เหมือนกับสิ่งเหล่านั้นอ่ะ มันกักเก็บพลังไม่ดีมันดูดพลังไม่ดีเข้าไป นะครับผมเพราะฉะนั้นข้อนี้ใครบ้าไปกินพวงมาลัย ครับผมแต่ไม่แน่ นะมันพูดลำบากอย่างคนบอกใครจะไปกินหมอซัน มันไม่ได้กินหรอก มันก็หยิบไปให้คนอื่นกินไง นะครับผมเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นข้อที่นะครับผมตัดทางด้านเรื่องโชคลาภ นะครับแต่ว่าไม่ถึงขั้นโดนอาถรรพ์แรงถ้าใครคิดจะทำอาถรรพ์คนอื่นเอาพวงมาลัยไปให้คนอื่นกิน ไม่เป็นไรนะครับผมแต่หมอซันไม่ยุ่งไม่ได้บอกนะครับผมแต่ว่านะครับผมมันจะดวงไม่ดีนะครับผมทางด้านเรื่องโชคลาภจะไม่มีโดนปิดโชคลาภมีระบุไว้ในตำรา นะครับผมแต่ไม่ใช่เกี่ยวกับมนต์นะไม่ใช่มนต์คาถานะ ครับผมนะครับมันเป็นข้อห้ามนะครับเรื่องกินพวงมาลัยนะครับผมแห้ง นะครับข้อที่2ไอ้ข้อที่3นะครับข้อที่3นะครับผมข้อที่3เป็นข้อห้ามเด็ดขาดเวลาใกล้วันหวยออก นะครับผมกินน้ำกระบองเพชร นะครับผมกินน้ำกระบองเพชรนะครับผมน้ำขมน้ำอะไรก็ได้ที่มีขวากหนาม นะครับผมน้ำที่มีหนามนะครับผมมันบ่งบอกถึงโชคชะตาโดนปิดกั้น นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเข้ามาในดวงชะตาของท่านมันจะโดนปิดกั้นมีขวากหนามหมดนะผมไม่ว่าท่านจะรับประทานน้ำ นะครับผมและ มีต้นไม้อะไรสักอย่างปักลงไปที่มีขวากหนามถือทันทีว่าสิ่งเหล่านี้จะปิดกั้นโชคชะตานะเหมือนโดนบล็อกเฟสนะ <laughs> ประมาณนั้น นะผมคลิปนี้ของหมอซันขออนุญาตสาธยายแบบง่ายๆหน่อยนิดนึงนะเหมือนโดนบล็อกเฟสนะโดนหยุดดวงชะตาของท่านไม่ให้มีโชคไม่ให้มีลาภไม่ให้มีเงินทองมีบารมีวาสนาชั่วคราว นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่อันตราย นะผมแล้วสิ่งเหล่านี้มันคล้ายกับมนต์คาถามนต์ดำนะผมแต่ว่าอย่าไปทำกับคนอื่นแล้วกันเอาต้นไม้ที่มีขวากหนามไปปักกิน ครับผมมันเป็นความเชื่อนะครับย้ำด้วยนะอย่าบางคนไม่เข้าใจหมอซันมาพูดอะไรไม่เข้าใจวะ ครับผมเพราะฉะนั้นมันเป็นอีกหนึ่งข้อที่เอาต้นไม้ที่มีหนามอ่ะ ใส่น้ำใส่แก้วเอาไปให้คนอื่นกินก็ซวย นะครับผมเพราะฉะนั้นมันเป็นความเชื่อนะครับผมแต่มันไม่มีคาถากำกับมันไม่เกิดผลหรอกนะครับผมแต่อย่ากินดีกว่ามันจะปิดกั้นเหมือนโดนบล็อกเฟซ ครับผมทำงานไม่ได้ นะครับผมจะไม่มีโชคไม่มีลาภไม่มีเงินทองไม่มีบารมีไม่มีวาสนา ไม่เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินโดนปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับผมสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นไม่ได้แปลว่าจะต้องมีผีเสมอไป นะครับผมไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรเครื่องรางต่างๆมันมีอาถรรพ์อยู่ในตัวของเขาอาถรรพ์ดีอาถรรพ์ร้ายนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็น มีหนามอยู่ในตัวเอามาใส่ไว้ในแก้วแล้วเอาไปให้คนอื่นกิน ก็ไม่ดีนะปิดโชคลาภเขานะผมเหมือนโดนบล็อกเฟส นะผมเพราะฉะนั้นอันตรายเป็นอย่างมากไม่ได้ข้อนี้ นะครับมาดูอีกหนึ่งข้อ นะครับข้อนี้แรงสุดนะครับเกี่ยวกับเรื่องพวกร่างทรง ทรงเจ้าเข้าผีอะไรพวกนี้นะผมเขาจะทำอะไรเขาจะเสกพยัญ เขียนพยัญ นะครับผมเขียนพยัญขึ้นมาให้ดวงซวย มีนะครับยันดวงซวยนะ มีเขียนไว้ในตำราด้วยนะบอกไว้ก่อนเขียนขึ้นมาสอนด้วยสอนแต่เราไม่ทำเลยเพราะว่าพวกนี้ทำตามไม่ได้นะถือว่าถ้าทำตามเองรับทันทีนะ ผมไม่ได้นะสำหรับหมอดูก็เหมือนกันถ้าท่านดูแล้วเราดูดวงแล้วท่านเป็นหมอดูทันทีนะครับท่านมีครอบลงมาทันทีใช่ไหมใช่หรือไม่ครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านรับวิชาทางด้านลบ เขียนยันปุ๊บเขียนสิ่งชั่วร้ายอัปมงคลใส่คนอื่นท่านได้รับวิชาเหมาซานทางด้านลบทันที นะครับผมเพราะฉะนั้นวิชาของครูบาอาจารย์แต่ละที่มีเราไม่เข้าไปแตะต้องเราไม่เข้าไปก้าวล่วงเข้าไปนะครับผมแต่ว่า มันมีไงเขียนยันอ่ะลือเจี๊ยะหรอกคือ นะครับผมมันเป็นด้านลบมันมีพลังด้านลบเพราะฉะนั้นยันด้านลบอันตรายเป็นอย่างมากเวลาใกล้หวยออกอย่าไปกินของมั่วซั่ว นะครับผมสำหรับลูกหลานชาวจีนนะครับผมใครจะไปรู้นะครับผมพี่น้องพ่อแม่ปู่ย่าตายายอยู่ดีๆก็เขียนยันให้ทันแล้วก็เผาเอากินเข้าไป จะรู้เหรอ นะครับผมโลกนี้มันโหดร้ายนะครับ โลกนี้มันโหดร้าย นะครับผมคนอ่อนแอมันอยู่ไม่ได้ในโลกนี้เพราะฉะนั้นท่านอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว นะครับผมอย่ากินของคนอื่นดีที่สุดปลอดภัยที่สุดนะครับผมโอเคครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับทั้ง4ข้อนี้นะครับผมท่านจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ นะครับผมแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมันมีเกี่ยวเรื่องเล่านะครับหมอซันใช้คำนี้นะเรื่องเล่านะครับผมจะจริงไม่จริง ก็ลองดูก็ได้นะลองกินดูนะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูหมอซันได้นะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับสวัสดีครับ